รวมความแล้วก็เรียกว่า ในตัวความว่างนั่นแหละเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระธรรมเป็นพระสงฆ์อยู่แล้ว ฟังดูให้ดี ในตัวความว่างนั่นแหละเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระธรรมเป็นพระสงฆ์อยู่แล้ว คือเป็นผู้สอน เป็นสิ่งที่ถูกสอน และเป็นตัวอย่างของผู้ที่ปฏิบัติสำเร็จแล้วมาแล้ว ให้ดู นั่นเราไม่ต้องไปหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ไหน หาพบได้ในความว่าง ที่ในตัวความว่างนั้นเป็นการบริจาคทานอย่างยิ่งอยู่แล้วเพราะไม่มีอะไรเหลือเป็นของเราหรือเป็นตัวเราเลย เป็นการบริจาคทานอย่างยิ่งอยู่แล้ว และเป็นโลกุตตรศีลโลกุตตรสมาธิโลกุตตรปัญญาอยู่แล้ว เพราะมันเป็นศีลจริงสมาธิจริงปัญญาจริงเพราะอำนาจของความว่าง อยู่แล้ว นั่นจึงพูดว่าในคำว่าว่างคำเดียวนั้น ย่อมแสดงสัจธรรม ทั้งหมด ผู้มีตามีหูมีจิตมีใจก็ ไปสนใจพิจารณาศึกษาดูมันให้ดีแล้วกัน ถ้าสมมติจะไปสวนโมก อย่าคิดว่าไปดูโรงหนัง คิดว่าไปฟังก้อนหินมันพูดต้นไม้มันพูดลำธารมันพูด มันจะได้ ไอ้สิ่งที่ดีกว่า อะไรที่มีอยู่ในโรงหนัง คือความว่าง ที่เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นทานเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาเป็นทุกอย่าง หรือว่าจะไปที่ภูเขาไหนก็ตามไปที่ชายทะเลไหนก็ตาม พยายามไป ดื่มรสของความว่างใกล้ชิดความว่างสมรสกับความว่าง นี่จะก้าวหน้าเร็วที่สุดได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ ทันแก่ชีวิตนี้ ส่วนอาชีพการงานอื่นนั่นนะต้องพิจารณาไปในแง่ว่า มันต้องไม่เป็นทุกข์ถ้าเป็นทุกข์แล้วป่วยการ นี่ถ้าจะทำให้เป็นทุกข์ต้องเอาความว่างเข้ามาด้วยเราไปศึกษาความว่าง มาเพื่อทำให้ชีวิตและการงานไม่เป็นทุกข์ เพื่อต้องปัญหาว่ามีเงินนี่มีไปทำไม ก็เพื่อชีวิตการเป็นอยู่นี่สะดวกสบาย แล้วสะดวกสบายไปทำไมในที่สุดก็ว่า เราคงมีชีวิตอยู่ไม่ตายเนี่ยเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ แล้วมันก็หนีความว่างไปไม่พ้น เพราะเราอย่าสนใจเรื่องการงานเสียจนหมดเวลาไม่มีเวลาสนใจเรื่องความว่าง และปัญหาก็จะหมดไปไม่ต้องถามเหมือนกับ ที่ถามอย่างทีแรกเข้ามาว่าทำยังไงจึงจะว่าง นี่มันมีอย่างนี้ หมดเวลาแล้ว